โอ้ย ทำไมมึงปึกคักเนาะ
ซื้อเครื่องใหม่ให้เมีย โอ้ เป็นหยังนี่นาง
โทรศัพท์ฮ้างแหมอ้าย
เดี๋ยว
ครับ
ป๊าด ปล่อยให้ฮ้างปานนี้จะได้เบิ่งโทรศัพท์นะ โอ้ย ถ้าแม่นเป็นเมียเฮานี่ เฮาซื้อโทรศัพท์ให้เมียใหม่แล้ว
บ่มีอ้าย
บ่มีก็เดี๋ยวอ้ายเอาเงินให้ ซื้อโทรศัพท์ให้เมียใหม่เด้
เอาใส่เลยบ่
เออ ไป โอ้ อยู่กันจั่งใด เจ้าก็มันซอดมือแล้ว โอ้ย ซื้อใหม่อยู่นี่ พอดีมันหน้าจอแตกหมดแล้ว
มาอ้าย
อะไร
ไอโฟนพุ้นล่ะ
เออ ไปซะได้ไหม กูบอกให้มึงซื้อให้เมียใหม่
นี่ ซื้อให้เมียใหม่เลย
ฮะ
ไอโฟน
ซื้อโทรศัพท์ให้เมียใหม่
เมียใหม่
ซื้อโทรศัพท์ให้เมียใหม่
โอ้ย ทำไมมึงปึกคักเนาะ
ซื้อเครื่องใหม่ให้เมีย
โอ้ย ข่อยไปเอาเขามาแล้วบัดนี้ บัดเนี่ย ได้เมียสองคนแล้วบัดเนี่ย
โอ้ย นะ บ่ต้องคืน ปาไว้กูนี่นะ เออ เอาไว้ให้กู
กระดาษ
กระดาษ